ครับ สวัสดีครับผมช่างทัชนะครับผม เอ่อมีออเดอร์ ลูกค้าให้ประกอบ power amp มา ห้า แท่น ห้า แท่นนะโอ้โหมาจะมาก็มาแบบ เออเยอะเลย ก็ถือว่าเยอะนะครับสำหรับผม เพราะผมก็ เพิ่งมือใหม่เนาะยังก็เป็นมือใหม่แหละแต่งานของผมก็คือ ผมค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ แล้วก็พวกอะไรต่างๆ ก็เน้นของเกรด A แท้ไปเลยนะครับ เพราะว่าเราเป็นมือใหม่เนาะ เราต้องแบบเน้นคุณภาพไว้ก่อน เน้นคุณภาพทั้งคุณภาพทั้งความสวยงามนะครับ แล้วราคาก็ ก็ ก็ยังไงเดีย ราคาก็ พอ หอมปากหอมคอนิดหน่อยครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างก็อย่างเช่น เอ่อ ที อาร์ ที อาร์ หกคู่ก็ แท่นละ สี่พัน ห้าพัน บาทนะครับประกอบเสร็จเนาะ ถ้าเป็นสิบคู่แบบนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดพัน ประมาณเนี้ย เจ็ดพัน แปดพัน นะครับ หม้อแปลงที่ใช้ก็อย่าง อย่างหกคู่เนี่ยผมสิบแอมป์นะ เอ่อ ถ้าถ้าสิบคู่ก็ เอ่อผมจะใช้ สิบห้าแอมป์ สิบห้าถึงยี่สิบแอมป์นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็สิบคู่สิบคู่ไม่ใช่ อันนี้แปด ส่วนตัวนี้แปดก็คือจะเป็นไดอยู่ในตัวนะครับ แปดก็อยู่ ห้าพัน หกพัน บาทนะครับ ประกอบเสร็จ แล้ว switching ก็ ตัวนี้ตัวนี้ประกอบเสร็จก็อยู่ที่ผมเสนอราคาไปแปด แปดพันเก้า ตัวนี้นะ แปดพันเก้า ก็เตรียมประกอบแล้วตัวนู้นก็ จะเสร็จแล้วนะครับ ก็ ฝาก กดติดตามไว้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำ แอม ประกอบนะครับ ก็ขายแบบ ที่ว่าไปได้นะนะครับ แล้วก็มีรับประกันให้ด้วยนะครับผมรับประกันให้ด้วย รายละเอียดยังไงก็ทักมาถามมาพูดคุยกันก่อนได้นะครับผมก็จะเอาแบบไหนเอากี่วัตต์ อะไรประมาณนี้งบเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ทักมา สอบถามกันได้ ติดตามไว้ครับ เดี๋ยว ผมจะมี จัดโปร <laughs> จัดโปร เขาเรียกจัดโปรไหมก็ ก็ถูกๆเนาะ แอม พร้อมใช้แอมประกอบนะครับ พร้อมใช้ก็อย่างเช่น หกคู่เนี่ยก็ อยู่ที่ สามพันเก้า สี่พันเก้า อะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมประกอบเสร็จเดี๋ยวผมจะ ทำคลิป เอามาลงให้ดูอีกแต่ว่าช่วงประกอบเนี่ยผมก็จะทำคลิปไปด้วยนะครับทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ลองติดตามไว้นะครับผม ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ